Jane สายฟรีปั้นยากไหม ไม่ยากครับ ไม่ยากไม่ยาก Jane สายฟรีถ้าถามผมว่า Jane สายฟรีปั้นยากไหมไม่ยากเลยครับ เราสามารถใช้เขาเรียกว่าไงอะความเก่งของมันนะมันขึ้นตามความชำนาญ anomaly นะชำนาญ anomaly ถ้าเราทำ anomaly ได้สูงอะก็ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในเรื่องอาวุธด้วยใช่ไหม
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ UID ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ www.goldentermgame.com หรือ line @goldentermgame.com แอดมินดูแล 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
อาวุธเนี่ยก็มีผลเขาเรียกว่าประจำตัวของ Jane Doe เนี่ย เมื่อทำการพุ่งโจมตีนะครับ มันจะได้ความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น 12%ใช่ไหม3ขั้นนะครับ ก็ได้สูงสุด 36% 36%แล้วก็จะทำให้มีประสิทธิภาพการสะสม anomaly เพิ่มขึ้น 40%นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ คือมันทำให้ความเสียหายกายภาพแรงขึ้น 36%แล้วก็ ผู้ใช้มีประสิทธิภาพการสะสมแรงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีประจำตัวเนี่ย ก็คือสายฟรีแบบเอาเปิดแค่เอาตัวละครเนาะ เราไม่มีประจำตัวอยู่แล้ว เท่าที่ผมลอง test มาเนี่ย ลอง test จากตัวฟรีนะครับ ไม่ได้ลอง test จากตัวของผมเองนะ ความเสียหายมันก็อยู่ที่ประมาณ300,000ประมาณ300,000ถ้าเรา stun มอนได้เนี่ยมันก็ความเสียหายก็ประมาณ500,000สำหรับผมผมก็คิดว่าสำหรับ M0 ที่ damage ทำ stun บวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแรงได้ขนาดเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาคือเราอาจจะต้องยัดเขาเรียกไงค่า ความชำนาญให้เยอะพอที่จะค่า
I only handle technical matters. Wanna <laughs> be my research subject?
การติด cri ของ Assault สูงนะครับ เท่าที่ผมรู้สึกขอบคุณสำหรับการ subscribe ด้วยนะครับ ความชำนาญเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 400 แต้มนะ รวมกับ passive รวมกับอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ที่เราต้องอัพ เพราะว่า ทุกๆแต้มเนี่ยมันจะได้ 0.14 ใช่ไหมล่ะ 0.14 เพราะฉะนั้นเนี่ยทุก ๆ 100 แต้มเราจะได้ 14%นะครับ 14%ทุกๆ 100 แต้มคูณ 4เนี่ยเราจะได้ 56%นะ ก็ประมาณ400 แต้ม400 แต้มเนี่ยเราจะได้ 56%ซึ่งมันมาบวกกับ 34%ของค่าหลักจะได้ 90%นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอัพไปถึงขั้น E เนี่ยมันจะเป็น 37 37 บวก56 นะ มันจะเป็น 93%สำหรับผมเนี่ย 93%มันก็เยอะแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าทะลุได้ก็ดีครับ ความแรงของ Assault เนี่ยมันขึ้นตรงกับความชำนาญ Anomaly ด้วยเนาะ ยิ่งเราทำ cri rate ของ Jane Doe เข้าใกล้ 100 มากเท่าไหร่ ความแรงของ Assault ก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ แต่ผมแนะนำว่าทำให้มากกว่านั้นครับ คือ 420 เนี่ยมันได้ cri rate อยู่ที่ 100%ครบแล้วเนี่ย เราก็ยังต้องไป cri rate ต่ออยู่ดี ถ้าเราไม่ไปความชำนาญต่อเนี่ย ความแรงของ Assault ก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะทำไงก็ได้ให้ค่า Anomaly เราสูง พอมันติด Assault บ่อยนะครับ มันก็รีด damage ได้ค่อนข้างไวขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นของสายฟรีนะ สายฟรีก็ทำยังไงก็ได้ครับ ให้ตัวของ cri rate เนี่ยมันขึ้นระดับเข้าใกล้ 100%มากที่สุด น่าจะไม่ยากครับ น่าจะไม่ยาก ก็น่าจะแค่ยัด disk drive อย่างเดียวก็น่าจะจบนะครับ แล้วก็หาอาวุธที่มันเป็นชำนาญความชำนาญ anomaly แค่นั้นเอง3ครั้ง 4 ครั้งก็ลองคูณดูครับ 700,000 ตอน stun รอบหนึ่ง damage assault รอบละ700,000ใช่ไหม7 2 4 3 21 damage 2.1 ล้านนะ stun เดียวเนี่ยทำ damage ได้ 2 ล้าน ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นตัวละครที่ดุอยู่พอสมควรนะครับ M6 เวอร์เกินเหรอ AVG คนเดียว 159 ล้าน มันก็ธรรมดาครับ M6 อะเนาะ M6 ก็ต้นทุนสูงมากนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะเอา M6 นะเราเอื้อมไม่ถึงหรอก ถ้าเราไม่ใช่คนที่ชอบใน Jane Doe จริงๆนะ อย่างผมอย่างเงี้ยต่อให้ผมมีทุนผมก็ไม่กล้าเปิด Jane Doe ถึงขนาด M6 หรอก แต่ถ้าเว้นแต่ว่าจะเอามาทำคอนเทนต์เฉยๆใช่ไหม ถ้าเอามาทำคอนเทนต์เฉยๆอย่างเงี้ย แล้วแบบเพื่อให้คนดูเป็นกรณีศึกษาหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยหรือแบบผมมีความชอบใน Jane Doe ที่ค่อนข้างสูงเงี้ย ผมก็มองว่าM6 มันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจอย่างนึงถ้าเอาแค่พอใช้ได้เดี๋ยว M2 ก็หนาพอสมควรแล้วระเบิด ได้ 3 ครั้งใช่ไหมครับนับทั้งหมด3 ครั้ง 7 2 4 3 21นะก็ได้ 2.1 ล้าน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น Jane Doe M2 ก็น่าจะไม่ใช่จบที่ 2.1 ครับ น่าจะจบที่ 5 ล้าน 6 ล้านเลย ภายใน 1 stun นะธรรมดานะครับ M6 M6 มัดนับมูลค่ามันก็เท่าไหร่อ่ะ ถ้านับเป็นการันตีทั้งหมดนะครับ มูลค่ามันเท่าไหร่ล่ะ ตัวแรกใช่ไหมยังไม่ปลดใช่ไหมก็เท่ากับว่าเรามีทั้งหมด M6 เราต้องใช้ทั้งหมดตัวละครทั้งหมด 7 ตัวนะครับ 7 ตัว 7 ตัวต่อการันตีใช่ไหมการันตี 90คูณ160นะครับ ก็1ตัวเนี่ย1ตัวเนี่ยเราตีไปเลยว่า 50%เราติดหมดเลยนะครับ มันก็จะเท่ากับคูณ 7 ครั้งนะครับ มันก็ใช้ 100,000 Polychrome อ่ะ100,000 Polychrome มันจำนวนมันเป็นเงินกี่บาทอ่ะ100,000 Polychrome มันเป็นเงินกี่บาทอ่ะ
Which alias should I use this time?
ถ้ามันไม่เก่งมันก็คงไม่มีใครเติมใช่ไหมแต่ว่า Jane Doe ผมรู้สึกว่ามันอารมณ์นักเวทอะ
Wanna <laughs> be my research subject?
Jane Doe ผมรู้สึกมันอารมณ์นักเวทจริงๆนะ จริงๆอนาคตผมก็อยากให้มันมีตัวละครเชิงๆแบบนี้นะ เชิงๆแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกนะ เพราะว่ามันดูแรงดีครับ ถ้า M2 บวก Dinium 1 จะได้ damage 2.8 ล้านเหรอ อยากเล่นสบายก็ M1 ก็พอครับ แล้วแต่ทุนเลยครับ แล้วแต่ทุนเลย ทุนหนา ทุนหนาก็
I only handle technical.
ยัดไปครับแต่ถ้าทุนไม่หนาก็
Which alias should I use this time?
M0 ก็เล่นได้ครับ M0 ก็สบาย ไม่ได้ถึงขั้นกับแบบว่า เล่นยากเล่นอะไรครับ